ปลาเผาอวกาศ ทำไปเต้นที่ไหนคะ
ชายเหมียงนั่นเองเชียงใหม่
เชียงใหม่
นั่นไงอย่าเล่นมุกคำผวนเฮ้ย นี่ อยากให้เห็นสภาพพี่อุ้มตอนนี้คือเหมือนเทพเลยทุกคนงง
พืบภาพพืบภาพ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้เป็นเวลา
เป็นเวลา
9 โมงอุ้ยบิบเบิล
มันมาอยู่ที่ NIGAO คนดีคนเดิมของเรา เราสองคนมาทำภารกิจ
ฉันจักรวาล
ส่งเพื่ อนมาแปลงโฉม
รอบที่แล้วที่ได้ดู vlog ของ 1TRACK ที่ได้มีโอกาสมาย้อมผมกับ NIGAO
ครับ
ซึ่งรอบเนี้ยก็ได้มาอีกรอบเพื่อเตรียมตัวไปแข่งที่เจียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้า เป็น new look for เชียงใหม่
ใช่ ใช่เป็น new look
เจ้าเลย มาดูกันค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะ คือเห็นเราเปิดกล้องอย่างนี้แสดงว่าเราไม่ได้ทำนะฮะ
ไม่ได้ทำ
เงียบ
สวัสดีค่ะ และนี่คือโมเม
ซึ่งตอนนี้ก็คือทาง NIGAO กำลังเช็คสภาพผมของโมเมอยู่ เพราะว่าโมเมกับตาลอ่ะก็คือผ่านการย้อมดำมาก่อน ใครที่เคยตัดผมย้อมผมก็จะรู้ว่าคนที่ย้อมสีดำธรรมชาติทับอะมันก็จะทำให้ตัดผมลำบาก แต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาเลย เพราะว่า NIGAO
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะเป็นแบบเทคนิค
เอาใหม่ทั้งหมด
ใช่
ก่อนการทำสีผม
ได้ การฟอกผม
กันฟอกหนึ่ง
เราไม่ควรใช้ High 12% ถ้าผมเราเคยทำเคมีมาแล้ว 12% ต้องเป็นคนที่ไม่ทำอะไรกับผมเลย
โอ้ตาย
ไม่ใช้ไดร์เป่าผม ไม่ใช้ใช่
คือเดินมาผมผิวเลย
แบบสุขภาพดี
ไม่ใช่คือผมแบบใช่
เออ
ผู้หญิงผมผีแบบนั้นแบบ
ผม ใช่
ผมปูผมยา
ผมปูผมยาวของจริงอันนั้นน่ะ 12%ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมธรรมชาติแต่เคยใช้ความร้อนมานิดหน่อย
เข้าใจได้
9%
อืม
ได้
อย่างรอบแรก9 แล้วไป6แล้วไป3ก็ได้หรือถ้าผม
ใช่
อ่า
ไม่ไหวจริงๆรอบแรก6รอบ2 6รอบที่3เป็น3ก็ได้ถ้าผมเรายังไหวอยู่นะคะ
อ่า
แล้วก่อนกัดผมเนี่ย
เราไม่ควรสระผม
เรื่องพวกนี้แบบคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้
อ่า
ใช
เออ
คนก็แบ่บ
สมมติว่าเป็นเราอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกว่าเราจะต้องทำผมปุ๊บอะเราสระผมเตรียมตัวก่อนอะไรอย่างงี้
สระผมอะไรเงี้ย แล้วก็สระผมเตรียม ผมอะไรอย่างงี้
เทคนิค advance อีกอันหนึ่งนะ ถ้าสมมติว่าเราฟอกแล้ว เราจะแบบว่าฟอกซ้ำอีกรอบหนึ่งอะเราไม่ต้องล้างก็ได้ เรารูดเนื้อครีมรอบแรกออกให้หมด
รูดเนื้อครีมออก
จริงเหรอ
แล้วก็
รูดสูตรเก่าออกเพื่อโปะเนื้อครีมใหม่
ใช่โปะเนื้อครีมใหม่
อ่
สูตรใหม่
มันก็คือเป็นการหยุดครีมรอบแรกออกไปแล้ว
า เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้เลยแต่ว่าเหนือสิ่งใดก็ต้องอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ด้วยนะ
มันก็จะแบบ
เราควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแอมโมเนียนะคะ เพื่อเป็นการลดการระคายเคืองหนังศีรษะนะคะ
ถ้าสมมติฟอกมาหรือแบบทำสีมาไม่ควรสระ กับใช้สีดำเขาก็จะแนะนำเป็น
ต้องใช้เบอร์ไหนดีคะ
S1 กับ S8 3%ก็พอเขาก็จะปิดได้สนิทืเลย
อ ม
ซึ่งก็สามารถได้แบบดำเลยแบบนี้เลย
ใช่แต่ว่าต้องเป็น 3% นะ
แต่ว่า ข้างหลังเขากรรมวิธีกันอยู่
เดี๋ยวให้เห็นตอนเปลี่ยนแล้ว
ซึ่งมันเป็นความลับ เออเป็นแบบ
ตอนเพื่อนเราเปลี่ยน ไป
new look for เชียงใหม่เลย
เดี๋ยวจะให้ของไปที่ไปเผื่อแบบว่าไปแจกแฟนคลับที่เชียงใหม่นะ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วได้ไปก็รู้ไว้ว่าคุณโชคดี
นี่ทุกคนมันเป็นแค่ย่อมๆนะทุกคนเทคนิคอะไรใดๆและเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าอี3คนนั้น จะเปลี่ยนลุคออกมาเป็นแบบไหน
ปลาเผาอวกาศ
มีคนบ้าเท่าไหร่ที่ทำแบบนั้นตลอดเลย
พาดูอักษรย่อแววนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือ sleeping เพราะขับรถมาให้ตั้งแต่เช้า
โอ้ยตื่นแล้วเหรอสวัสดีหรือยัง
หันหลังไปดูปลาเผา ปลาเผาอวกาศดิ เหมือนหมามะพร้าวปะ
อันนี้คือทำไปเต้นที่ไหนคะ
ทำไปเต้นที่ชายเมียงนั่นเองเชียงใหม่
นั่นไงอย่าเล่นมุกคำผวนเดี๋ยวก็ติดไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่หาไม่ใช่หา
เดี๋ยวไปอยู่กับนุ่นเยอะอ๋อครั้งที่แล้วมันเป็นไง
ขึ้นรูปไปนุ่นปิ้ง ไหนหันหลังดิ เหมือนเลยอะ ลอร์ดโวลเดอมอร์
ไม่
ติง ติงนิ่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 ง
ไม่อะต้อง AI
ไหน AI
เฮ้ย นี่
มันลดแดงไป
แต่ถ้าใช้สีของนิกาโอะแล้ว
อันแคนดี้ค่ะ สวัสดีนะคะ Black Light Deluxe ตัวนี้จะยกระดับได้ถึง 9 ระดับในโคนพื้นผมดำธรรมชาตินะคะ ในครั้งเดียวเลยนะ เป็นการทำสีพร้อมบำรุงนั่นเองค่ะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะ คือความแข็งแรงของเส้นผม
ทุกคนตอนนี้ก็คือย้อมผมเสร็จแล้วก็คือสีสวยมาก แล้วตอนนี้กำลังแบบว่าถ่ายรูปรอถ่ายรูปอยู่ อัศจรรย์อยากให้เห็นสภาพพี่อุ้มตอนนี้คือเหมือนเทพเลยทุกคนงง
ตัวนี้เซรั่มต่อได้เลย ปกติเวลาเราย้อมผมมันจะมีแบบว่ากลิ่นสารเคมีแบบแรงๆใช่ปะ มหัศจรรย์นี่ก็โอ้ไม่มีจ้าหนู
แต่ว่าสำหรับใครที่มาเชียงใหม่ก็คือวันนี้จะหลักทางวัน
รับไปเลยเซตนี้
จะแจกเซตนี้นะคะ
ตอนนี้ 1TRACK ก็เต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะงั้นใครที่อยู่แถวนี้และกด follow นิกาโอะเชิญมาด้านหน้าเลยค่ะ
นี่ค่ะ อันนี้คือผู้โชคดีที่กด follow เรียบร้อยนะคะ เราจะทำการแจกของนิกาโอให้นะคะ นี่ค่ะ นี่
ใครแบบว่ากด follow แล้วใช้นิกาโอะแล้วบ้างคะ
อุ้ยสีผมสวยมาก
ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรคะ
โอ้ย คุณกดหรือยังครับ
คุณกดหรือยังคะ กดแล้วค่ะ สามารถซื้อ NIGAO ทั้งแชมพูผลิตภัณฑ์บำรุงผม ผลิตภัณฑ์ฟอกผม หรือแม้แต่ผลิตภัณฑ์ย้อมสีผมได้ในทุกช่องทางออนไลน์นะทุกคน เพราะว่าแท็กจะใช้เองรีวิวเอง แล้วก็เอามาแจกให้ด้วย NIGAO ใจดีเอามาแจกให้ก็อย่าลืมไปใช้กัน ใช้แล้วก็แท็ก 1TRACK แล้วก็แท็ก NIGAO ด้วยนะ
เย้ พวกเรา 1TRACK มาจากกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำ NIGAO มาฝากทุกคนที่นี่ด้วย ก็เลยอยากจะให้น้องๆทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะ ปกติทำสีผมไหมคะ โอเค เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องถูกใจ ถ้ายังไงฝากทีมผ่านช่องเราได้ค่ะ
พวกเราทีม The Forest X นะคะ พวกเราเป็น นักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็นักเรียนในเชียงใหม่ค่ะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นของขวัญจากเราแล้วก็เป็นของขวัญจาก NIGAO ด้วย
นะคะความจริง ชื่อ Maleficent Project นะคะ กรุงเทพก็อาจจะเคยได้ยินน่าจะเป็นรุ่นคุณแม่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นลูกนิดนึงแต่ก็เป็นคุณแม่ที่เชียงใหม่นะคะ ก็ฝากตัวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้ง1TRACK แล้วก็ Maleficent ด้วยนะคะ ก็ฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้คือ vlog เหรอคะ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่คือ vlog อยู่ใน vlog
เฮ้ยคุณกำลังอยู่ใน vlog ของ 1TRACK Energy มันแรงเกินอ่ะ สู้ไม่ไหวหรอก
ไป
โอ้ยตายแล้ว โอ้ตายแล้ว
สู้ไม่ไหวหรอก Energy มันแรงเกินมันตัวแม่มันก็จะเป็นตัวแม่เหมือนกันนะหนึ่งสองสามปุ๊บ
ค่ะ สวัสดีค่ะเขียบผู้มีแก่
แขกผู้มีเกียรติ
ขอบคุณค่ะ
1TRACK มีโอกาสเจอสลังเฮครั้งแรก ซึ่งเป็นวง cover ATEEZ เหมือนกัน แล้วก็ติดตามผลงานอยู่นะคะ แล้วก็ได้ดูที่ไปแข่งที่เกาหลีแล้วด้วย เราอ่ะมีของมาด้วย ก็เลยแบบถือโอกาสขอให้สลังเฮเลยละกัน
เอาเป็นเซรั่มแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์นะคะ
อย่าลืมใช้ NIGAO นะคะทุกคน
อันดับแรกเลยเราต้องขอบคุณทาง NIGAO ด้วยที่เป็นสปอนเซอร์ให้ 1TRACK ได้มาเหยียบถึงเชียงใหม่จริง ๆ นะวันนี้
ขึ้น stage ด้วยสีผมแจ่มจ้าดำแจ่มมากนะบัดนาวมากค่ะ ก็ได้รางวัลที่ 2 มานะคะ จากการมาครั้งแรกของเชียงใหม่
ดีใจมากเกินความคาดหมายไปเยอะเหมือนกัน ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่มาเชียร์เรา ไม่ว่าจะอยู่ในออนไลน์ หรือว่าในงานวันนี้ มันไกลมากแล้วเราดีใจที่ได้เจอทุกคนที่เชียงใหม่จริงๆ ยังไงก็ฝากพวกเรา 1TRACK แล้วก็ที่สำคัญเลยฝาก NIGAO ด้วยนะคะ ดูแลเส้นผมของทุกคนนะคะ
ทำไงไหนทำไง